ประชาชนที่ได้รับแจกคูปองดิจิทัลทีวีจากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.แล้ว สามารถสอบถามวิธีติดตั้ง และการใช้งาน Set Top Box ได้ ณ จุดให้บริการที่เข้าร่วมโครงการ โดยเริ่มใช้คูปองได้ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมนี้เป็นต้นไป วิธีการติดตั้งอุปกรณ์ Set Top Box สามารถใช้เชื่อมต่อกับเสาก้างปลาหรือเสาหนวดกุ้ง ต่อผ่านเข้าทีวี ไม่ว่าจะเป็นทีวีรุ่นเก่า ทีวีแบบพลาสมา LCD LED หรือแบบสมาร์ททีวี แต่หากใช้ทีวีระบบดิจิทัลที่มีภาครับสัญญาณในตัว ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Set Top Box เพราะสามารถเชื่อมต่อเข้ากับเสาก้างปลาหรือเสาหนวดกุ้งได้ทันที
ครับหลังจากที่เราได้กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีหรือว่า Set Top Box แล้วนะครับผมเราก็เปิดกล่องกันเลยนะครับ ทุกกล่องเนี่ยก็จะมีรีโมท กล่องรับสัญญาณดิจิตอลสายเชื่อมต่อกับโทรทัศน์นะครับ HDMI สำหรับโทรทัศน์รุ่นใหม่ สายต่อสำหรับโทรทัศน์รุ่นเก่ามาด้วยเขาเรียกว่าสาย Audio Video นะครับผมอะแดปเตอร์สำหรับกล่องรับสัญญาณดิจิตอลนะครับจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์อยู่ 3 อย่างก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ น้องดูดีดิจิตอลทีวีนะครับผมแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์กสทช Class A ซึ่งเป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมรับรองมาตรฐานว่าใช้กับดิจิตอลในประเทศไทยได้นะครับผมและข้างล่างก็จะเป็นสัญลักษณ์บาร์โค้ดผู้เข้าร่วมโครงการกับกสทช ที่เราใช้คูปองไปแลกมานะครับจากนั้นเราก็จะมาเริ่มวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับสำหรับโทรทัศน์ที่เป็นจอแบนนะครับไม่ว่าจะเป็น LCD Plasma LED อินเทอร์เน็ตทีวีหรือว่าสมาร์ททีวีนะครับ สามารถใช้สาย HDMI นะครับผม ในการเชื่อมต่อกับระหว่างกล่อง Set Top Box กับทีวีได้เลยนะครับ ก็แค่เอาไปเสียบที่ด้านหลังของกล่อง Set Top Box อีกด้านหนึ่งก็เชื่อมต่อกับโทรทัศน์นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับ ต้องเชื่อมต่อ กับเสาอากาศด้วยจะเป็นหนวดกุ้งหรือก้างปลาก็ได้นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่ออุปกรณ์ทุกอย่างครบถ้วนแล้ว เราก็เพียงแค่ทำการกดสแกนนะครับผม เมื่อสแกนไปเรื่อยๆก็จะเจอช่องจำนวนช่องมากขึ้นเรื่อยๆครับ อย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับก็จะเป็นช่องดิจิตอลที่มีทั้งหมด 48 ช่อง ปัจจุบันเปิดให้บริการแล้วนะครับ 27 ช่องณวันนี้นะครับ อย่างที่เห็นครับภาพคมชัดมากมายเลยนะครับ
หากมีข้อข้องใจในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ Set Top Box หรือการเลือกซื้ออุปกรณ์ Set Top Box รวมถึงรุ่นของทีวีที่มีภาครับสัญญาณดิจิทัล สามารถสอบถามพนักงานณจุดให้บริการที่เข้าร่วมโครงการที่มีป้ายสัญลักษณ์แสดงไว้ คือ Family Mart Tesco Lotus Hypermart The Mall Group Power Buy อมรศูนย์รวมอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ สยามแมคโคร Big C Supermarket Home Pro IT City และ 7-Eleven ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับพื้นที่ในการรับชมสามารถสอบถามณจุดบริการแลกซื้อและ call center ของบริษัทผู้จำหน่ายแต่ละรายได้โดยตรง หรือหากไม่ได้รับจดหมายคูปอง สามารถสอบถามรายละเอียดหรือแจ้งมาได้ที่กสทช Call Center 1200 หรือ www.nbtc.go.th.